หลังจาก 1 เดือนของสภาวะตลาดกระทิงในช่วงเดือนมกราคมปี 2023 ตลาดคริปโตกำลังเผชิญกับอุปสรรคซึ่งอาจจะลากยาวไปอีกระยะหนึ่ง ความกลัวและความไม่แน่นอนเนื่องจากการตรวจสอบของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับบริการ crypto staking ทำให้ราคาของสินทรัพย์ดิจิตอลส่วนใหญ่นั้นลดลงอย่างมากในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา เหตุการณ์ดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นด้วยคำเตือนของ CEO ของ Coinbase เกี่ยวกับแผนการของ SEC ที่จะห้ามการ staking ในตลาดคริปโตในที่สุดแล้วเคเคนซึ่งถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการขายสินทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน ได้ยุติปัญหาดังกล่าวด้วยการปรับ 30 ล้าน US ดอลลาร์ในขณะเดียวกันการลดลงของ Bitcoin ยังหมายถึงการขาดทุนของวาฬทั้งหลาย ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความเชื่อมั่นในระยะสั้น ในความเป็นจริงการซื้อ Bitcoin ของวาฬนั้นสูงที่สุดหลังจากผ่านไป 3 เดือน ในเดือนพฤศจิกายนปี 2565 หลังจากการล่มสลายของ FTX การเทขายครั้งใหญ่ของผู้ค้าปลีกเกิดขึ้น พร้อมกับการสะสมจำนวนมากของเหล่าวาฬ Bitcoin และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 21,876 US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 0.06% ในช่วง 1 สัปดาห์ราคาได้ติดลบไป 6.23% และในช่วง 1 เดือนราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 16.06% ในฝั่งทิศทางสัญญาณทางเทคนิค CDC Action Zone วันนี้ราคาของ Bitcoin ยังอยู่ในโซนสีเหลืองในฝั่งของกราฟ Time Frame 1 วัน ซึ่งเตือนนักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรใน Bitcoin ว่าเหรียญนั้นอาจจะถูกเทขายในระยะเวลาอันใกล้นี้ ในฝั่งของ MCDX ตอนนี้หลังจากที่ MCDX ได้ล่นลงมาจาก 20 ตอนนี้เหลืออยู่แค่เพียง 9 หรือ 8 เท่านั้น ในฝั่งของ RSI ยังคงชี้ไปในทิศทางของเทรนขาลง และสำหรับเพื่อนๆนักเทรดเดอร์คริปโตทั้งหลายที่มีความช่ำชองสามารถเทรดกระดานเทรดต่างประเทศได้แล้ว วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด coinEx สำหรับเพื่อนๆนักเทรดเดอร์ที่อยากกระจายความเสี่ยงในการลงทุนเหรียญ VR AR วันนี้ coinEx มีเหรียญ ARVR ให้เพื่อนๆได้เทรดมากมาย ตอนนี้กระดานเทรด coinEx มีสกุลเงินดิจิตอลให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงถึง 642 สินทรัพย์ดิจิตอลและสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ